พานแหลมสิงห์ทำงานไม่ได้ครับวันนี้ วันปกติเขาไล่หนีแล้วเยอะครับงานภายในรถเยอะรถเยอะก็ทำไม่ได้งานเรา เราจะไป เก๋กะเกียงกันที่ไหนวะเนี่ย
สวัสดีครับ พบกับเก๋กะเกียง วันนี้
ผมเรียกว่าผมเจ็บไปโปครับ
ไม่ได้มึงไปโปรโมทโปรโม่ทช่องเขาทำไมล่ะโอ้โปรโมทช่องพ่อสิ
ไม่ใช หลังจาก
ทำงานไม่ได้
ไป ทำงานไม่ได้
ทำงานไม่ได้เขาไม่ให้ทำครับ
แต่ก็เลยแบบว่า
เรามัน คนนอกราชการนะครับ ทำได้แต่วันหยุด
เราก็เลยจะไป เที่ยว
ไปไหนคุณเก๋จะไปไหน
คุณเก่งจะจะพาไปไหน คุณเก่ง
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
เหนื่อยก็หยุดหิวหิวก็กิน ปวดขี้ก็ถ่าย
ๆไปแล้วแค่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดหมายปลายทางที่เราจะไป
วันนี้จะเลาะทะเลจะเลาะทะเลเข้ากรุงเทพ จะเลาะทะเลเข้ากรุงเทพ ว่างๆว่างจัดวันนี้ว่างจัด
ไป เจอกันที่นู่น ต้นอะไร
ต้นไม้ไง
โอ้โห
เจอร้านน่ากินนะครับ ขับรถแป๊บ
โอ้สักครู่
เจ้าของร้านเลย อาหารตามสั่งหน่อยว่า มีใครให้เหมาต้นทุเรียนสักต้น ไม่ได้อะไรหรอกถามเหมาต้นทุเรียนเขาถามซื้อจากต้นเอาเข่งไปด้วยนะซื้อเข่งด้วยสักเข่งหนึ่งแต่ซื้อจริงๆซื้อแค่ลูกเดียวพอ น้ำยาใหญ่เลย น้ำยาใหญ่เลยเด็กๆข้าวเด้อ
กินข้าว Thank you อ้าวทำไมให้แต่น้ำแข็งอ่ะ
น้ำหมดครับ ไม่มีน้ำครับ ต้องให้กินน้ำแข็งครับร้านนี้
เฮ้ย
อย่างสวย
เคยกินได้เรียนแบบแล้ว
ตอนนี้เรามา มากินข้าว
เผื่อเผื่อเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ โอเค สุดยอดเลย
เห็นเขาบอกว่าอะไรนะ จานละเท่าไหร่นะ
จานละร้อยกะเพราจานละร้อย
จานละ ไม่ต้องสั่งพิเศษนะเดี๋ยวเขาพิเศษให้อยู่แล้ว
กินเช้าอิ่มยันเย็นเลย
เราต้องไปดูด้านโน้นอะ ถ้ามีที่นั่งแบบว่าด้านหลังอะ ที่นั่งแบบ ด้านหลังดูดีมาก ว้าวเยอะจัง
แบบราชาแต่ราคาชาวบ้าน
น่ะ อะไรนะ
กะเพราอะครับอิ่มแบบราชาแต่ราคาชาวบ้าน ร้านนี้เลยไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรนะ ร้านริมร้านริมสวนอ๋อกะเพราริมสวนร้านน้ำข้าวสองคน
ร้าน
อร่อยมากเนี่ย ผมว่ากินจานเดียวเนี่ยอิ่มอิ่มไปยันเที่ยงเลย
ใช่
กินจานเดียวอิ่มไปยันยันเที่ยงเลย ผมผมอยากซื้อทุเรียนสักต้นสักสักลูกอะสักต้น
นี่นะครับทุกคนกำลังเดินเข้าไป สวนทุเรียนเนาะ แต่ว่าตอนช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบเขาฤดูแบบว่าเขาแบบ เก็บกันแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เหลือแต่ต้น ครับแต่ว่าทางนี้ผมเดินเข้ามาแต่ว่าผมก็ขออนุญาตกับ กับทางเจ้าของแล้วเนาะ
ดูทุเรียนนะครับดู
ดูนะครับดูต้นทุเรียนสวยมากแต่ว่าที่ผมพีคพีคสุดอะ เนี่ยด้านหลังอะเป็นภูเขาเห็นหรือเปล่าเนาะ อ่ะเนี่ย สวยมากแต่ถ้าถ่ายตอนแบบ มุมสูงอะไรเงี้ยสวยมาก
อร่อยจริงๆมาหาได้เลยนะครับ จันทบุรีครับ
เออแถบจันทบุรี
อร่อยมากครับเยี่ยมครับ
ตลาดสี่มุมเมรุ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ตลาด เมรุ
สะพานแหลมสิงห์นะครับ ตอนนี้เราขึ้นสะพานแหลมสิงห์แล้ว เฮ้ยสะพานสระแก้วหรือเปล่า ตอนนี้เรามาถึงสะพานพระเจ้าตากสินแล้วนะ สมเด็จพระเจ้าตากสินแล้ว นี่มันจะมุ่งหน้าไปทางหาดเจ้าหลาวเลยครับ หาด คุ้งวิมานแถวๆว่างเว้นจากการทำงานก็มาพักผ่อน รู้สึกว่าจะมีรีสอร์ทด้วย รีสอร์ทริม
มันนะเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวสุด รีสอร์ท
ได้ ตากล้องผมตกใจนะครับ ตกใจเสียงทานผม
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อ๋อ
อะไร
ปูม้า ร้านเขาชื่ออ้อร้านชื่อร้านเขา อ้อปูม้า
โอ้ โห ก็เลยตกใจเลยเมื่อกี้
บ้านแต่ละหลังแถวนี้น่าอยู่มากๆเลย เพราะชายทะเลไปเรื่อยๆแต่น้ำทะเลไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะมันดำ
ดูบรรยากาศต่าง
นี่ไง นวลจันทร์ น่าพักมากเลยตรงเนี้ย
ๆอืมเป็นรีสอร์ท
จันรีสอร์ท
งามงามนี่ไงจุด จุดห้ามจอดรถด้วย
มีห้องน้ำให้คลี่ไหมเนี่ย มีหรือเปล่าเนี่ย ขี้ป้อมตำรวจดีไหม
อันนี้จุด เป็นจุดที่สองนะครับ
สะพานที่สอง
สะพานที่สอง
อ๋อนี่ อ๋อสะพานนี้ตกปลาได้ด้วย
ครับ
สะพานนี้
โอ้ย
<laughs> ตกปลา
ขอขั้นเบ็ดหน่อย
โอ้ลุงแกไม่รู้จะเอาคันไหนก่อนเหรอปลากินเยอะเลยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวดึงช่วยแกช่วยไปเยอะอก ไม่ไหวนะครับพี่น้องครับ
<laughs> ทำไมครับ
มันโจมตีผมมากเลยตอนนี้
ไม่มีปั๊มด้วยข้างบน
หาซิ่ง ต้องขาลงไปอย่างนี้
ใช่ครับ
จะเห็นวิวเมืองสวย
เดี๋ยว เราเล่นโค้งกันแล้วนะ
แต่ ไม่ไหวแล้วครับพี่น้องครับ เราจะไปไหนกันเนี่ย
หาเจ้า
หาดเจ้าหลาว
ตอนนี้จุดที่สามเราก็จะไปตรงทางเส้น
จุดชมวิว
จุดชมวิว
เนินนางพญา
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ดูวัดไปก่อนแล้ว
<laughs>
ชมวิวเนินนางพญา
ถึงแล้วนะ
ไปไหนก็ต้องพาคุณสิริไปด้วยนะ ท่านผู้ชม
เลี้ยวขวา
โอเค สองนิ้วด้วยให้สองนิ้วเลย <laughs>
ใช่เลย
ขอบคุณจ้า
Thank you
สิริขอบคุณจ้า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 
ถึงแล้วนะครับ
ไม่จอดเลยจ้า ไม่จอดผมจอดนะ จะเอายังไง
อ่าเขาจอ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 
โอ้โหตาย
ข้างหน้าได้ไหม
ไม่เข้าเหรอ
ข้างหน้าได้พี่
เข้าไม่เข้าหนูเข้านะโอเคไม่เข้าหนูเข้านะ โอเค เป็นไงลูก
ถึงแล้ว สวยมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะ ไป ตอนนี้
มาถึงไหนแล้วลูก ไม่รู้ ถึงจุดชมวิวเนินนางพญากันแล้วนะ ท่านผู้ชม
<laughs>
ไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับ
ไป
ดูได้ครับ
จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ มาดูจุดบนว่าสวยแค่ไหน
ชมวิวเสร็จก็กลับนะครับ เดินทางกลับกันได้แล้ว เราออกจากจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ เป้าหมายต่อไป เราจะไปชมกันที่ไหนก็ ตาม